วันนี้นะคะเราจะมา unbox แล้วก็ห่อของที่เราสั่งมาจาก Shopee นะคะ ซึ่งใครสนใจสินค้าตัวไหนเนี่ยก็กดที่ลิงก์ด้านล่าง description box ของปิงได้เลยนะคะ เดี๋ยวปิงจะทิ้งเป็นลิงก์เอาไว้ให้ทุกคนจะได้ไปช็อปกันง่ายๆเนาะ เรามาเริ่มที่ห่อแรกกันเลยนะคะ โอ้โห กรรไกรคมมาก โอ้ย ปิงอ่ะมีใครชอบแกะซองเหมือนปิงป่ะ คือปิงรู้สึกว่าเวลาแกะซองอ่ะมันตื่นเต้นอ่ะทุกคนถึงแม้ว่ามันจะเป็นของที่เราเป็นคนสั่งมาเองก็ตามนะคะไหนดูซิอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้นะคะเป็นเสื้อนะคะ เดี๋ยวนะ เป็นเสื้อแขนยาวที่แบบว่าเขาแบบฉลุฉลุทุกคน นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะปิงซื้อมาจากร้านที่มีชื่อว่าอภิชยานิ่งนะคะ ตัวละ 75 บาท ซึ่งมีค่าจัดส่งอยู่ที่ 46 บาทนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าใครมีโค้ดส่งฟรีก็ใส่โลดเลย อันนี้ 75 บาทนะคะ แบบว่าเราเอาไป match ได้เยอะมากๆเลยนะคะ มันเป็นแขนยาวนะคะ ทุกคนแบบนี้ แล้วก็เป็นผ้าแบบฉลุฉลุนะคะ ทุกคน เอาไปแบบใส่คลุมเฉยๆ ใส่เป็นเกาะอก แล้วก็ใส่อันนี้คลุม ใส่กางเกงอีกตัวหนึ่งก็คือแบบ complete look ได้ดีมากๆเลยนะคะ ปิงว่าใส่ไปทะเลคือแบบเหมาะเหม็งอะทุกคน อันถัดไปนะคะ อันนี้นะคะเป็นกระเป๋าที่ปิงสั่งมาจากร้าน ดูดู888นะคะ ดูดู888ซึ่งของวันนี้ที่ปิงสั่งมาส่งเร็วมากเลยทุกคน ส่งเร็วทุกร้านเลยนะ คือแบบแนะนำมาก อุ๊ยน่ารัก อุ๊ยแต่ว่า <laughs> คือว่า มันเล็กอะ <laughs> คือในรูปมันดูใหญ่กว่านี้ทุกคน อันนี้คือเล็กจริง คือเล็กเลยอะเล็ก แต่ก็ใส่โทรศัพท์ได้อยู่ แต่คิดว่าใหญ่กว่านี้ตอนแรก แต่ว่าก็ได้อยู่ อันนี้นะคะเป็นใบสีขาวแบบนี้ อ้าวแล้วอันนี้ให้สายมาทำยังไงวะเนี่ย เฮ้ เดี๋ยวนะ คือเลียวสุดๆ เดี๋ยวนะ
อ่ะสมมติเรากางเสร็จแล้ว อุ้ยแต่ว่าข้างในเขาโอเคอยู่นะคะ ทุกคน ข้างในคือแบบก็ใช้ได้อยู่อะปิงไม่ค่อยแน่ใจว่ามันใช้ยังไงอะคือมันมาเป็นเชือกกองๆเงี้ย แล้วก็เป็นรูมาให้อย่างเงี้ย คือปิงต้องผูกเองใช่ไหม อันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย65 บาท โอเค เป็น65 บาทที่งงนิดนึง เดี๋ยวนะ สมมติว่าปิงผูกลงไป
แต่ว่ามัน 1สายสั้นมาก <laughs> แล้วก็2คือแบบวัสดุก็พอใช้ได้นะคะ ก็ตามราคา แต่คือแบบมันงงไปหน่อยไหมอะเนี่ยปิงต้องมาผูกอย่างนี้เองนะคะ ทุกคนเอาไว้ใส่ข้างในแล้วก็สะพายเป็นกระเป๋าแบบเนี้ย ส่วนใบที่2โอ้ค่อนข้างมีความหวังมากกว่า <laughs> เออ ใบนี้ดีขึ้นทุกคน ใบนี้ทำได้ดี
คือว่าเขายัดมาไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะมันเลยทำให้กระเป๋าเขาที่มันแบบไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้เป็นทรงขนาดนั้นนะทุกคนพอเขายัดมาไม่เยอะมันก็ยิ่งแบบหนักกว่าเดิมเพราะว่าเขาส่งมาเป็นซองอย่างนี้เลยอะทุกคนแล้วเขาก็เอาแพ็คแบบ แพ็คใส่ถุงแบบนี้มานะคะไม่ได้อยู่ในกล่องมันก็เลยอาจจะแบบแบนๆนิดนึงเราก็ต้องไปยัดเอาเอง
อันนี้นะคะเป็นกระเป๋าที่จะเปิดปิดอย่างนี้นะคะ คือนี่เปิดปิดอย่างนี้ คือมีที่เปิดอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นสายโซ่ ข้างในก็จะเป็นโล่งๆอย่างนี้เลยนะ ปิงลองใส่ โทรศัพท์ไซส์ plus อ่ะ ใส่ได้นะทุกคน กระเป๋าใบนี้นะ ราคาอยู่ที่ 79 บาท อ๋อ แพงกว่าก็เลยใช้ได้มากกว่าสินะ <laughs> ตัวถัดไปนะคะ อันนี้ มาจากร้าน Hosto อ๋อ อันนี้ปิงสั่งมาให้เพื่อนอะ อันนี้ปิงสั่งมาให้เพื่อนปิงขอไม่แกะนะคะทุกคน ตัวนี้มันเป็นสีดำปิงสั่งมาให้เพื่อนราคา 250 บาท แต่ว่าปิงมีอยู่แล้วของปิงแต่เป็นสีม่วง เดี๋ยวปิงจะใส่เป็นสีม่วงให้ทุกคนดูนะคะ ซึ่งแบบอันเนี้ยปิงชอบมากๆเลยนะทุกคน คือเนื้อผ้าเขาดีคุ้มค่าคุ้มราคามาก คือราคา 250 เนี่ย ปิงสูง 173 อ่ะ มันเป็นจัมป์สูทอ่ะ ปิงใส่ได้อ่ะ คือแบบค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใส่ได้หลายไซส์อ่ะ ตัวมันค่อนข้างใหญ่นะคะทุกคน ถ้าใครเป็นผู้หญิงแบบไซส์ S แบบ XS ถึง S อ่ะ คือไม่แนะนำตัวนี้นะ เพราะว่าตัวนี้มันทรงค่อนข้างใหญ่ ปิงรู้สึกว่าคนที่เป็นแบบปิงอย่างปิงอ่ะ เป็นแบบคนอวบๆหน่อยอ่ะ ใส่ออกมาแล้วดูดีนะคะทุกคน น่ารักมาก ตัวนี้แนะนำคุ้มมาก เพราะว่าราคาแค่ 250 เองอ่ะ คือคุ้มสุดๆ ตัวถัดไปครับ อันนี้เป็นเดทแบบเหมือนเดทผ้าฝ้าย ปิงจะสั่งไปถ่ายรูปที่สวนดอกไม้นะคะทุกคน เป็นเดทสายเดี่ยวคล้ายๆกับที่แบบใหม่ดาวิกาเขาใส่อะไรอย่างนี้ เป็นเดท อ้าว ด้านไหนวะนี่กู นี่นะคะทุกคน เป็นเดทสายเดี่ยวแบบนี้ อันนี้มันอยู่ข้างหลังนี้นี่ แล้วก็เป็นแบบว่าเป็นโชว์หลังสวิวกิ้วนะคะทุกคน ผ้าดีมากเลยนะคะ เนื้อผ้าดีมากเลย ตัวถัดไป ตัวถัดไปเลย แค่ดาน อ๋อ อันนี้แพ็คมาดีมากเลย สงสัยเป็นเสื้อผ้าจากจีนชัวร์สูงแบบเนี้ย อ่ะ นี่เดี๋ยวปิงให้ดูเสื้อก่อนละกันเนาะ ร้านนี้นะคะ ปิงสั่งมาเป็นเสื้อยืดนะคะ แล้วก็เป็นกางเกง อันนี้เป็นเสื้อยืดลายไดโนเสาร์นะคะ สีส้มกับสีม่วง ปิงเอามาใส่แบบเป็นเสื้อคู่น่ารักดี ปิงอะรู้เนื้อผ้าของอันนี้อยู่แล้ว เพราะว่าปิงมีเสื้อตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นเสื้อผ้าที่เขาอะเอามาจากจีนเหมือนกัน แล้วปิงอะรู้สึกว่าผ้าแบบนี้มันดี คือมันจะไม่ใช่ผ้าแบบผ้าเสื้อยืดปกติที่เรารู้จัก มันจะเป็นผ้าที่แบบออกเด้งๆยืดๆนิดนึงอะทุกคน อุ้ยแต่ผ้ามันดีมากเลยนะ ดีกว่าตัวนั้นที่ปิงมีอะ ซึ่งมันดียังไงรู้ไหมทุกคน เราซักปุ๊บเราสะบัดตาก เราใส่ต่อได้เลย คือมันเป็นเสื้อยืดที่ปิงไม่ต้องรีดอะ คือปิงก็เลยชอบมากนะคะ อุ้ยน่ารัก อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นลายไดโนเสาร์สี ส้มนะคะ อุ้ยสีส้มน่ารัก สีส้มน่ารักทุกคน สีส้มน่ารักจริงๆ อุ้ยน่ารักจริง น่ารักจริง ของจริงเลย เนี่ยของจริง <laughs> อันนี้น่ารักจริงทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะคือมันดีมากเลยทุกคนแนะนำนะเสื้อยืดพวกเสื้อยืดที่มันจะเป็นลายเหมือนมัดย้อมบ้าลายหมีลายอะไรอย่างนั้นน่ะคือดีมากๆเลยนะคะอันนี้นะคะเสื้อยืดราคาตัวละ89 บาทนะคะจากร้านเม่งเม่งเลิฟ <laughs> หนูอ่านถูกไหมอันนี้จากร้านเม่งเม่งเลิฟนะคะตัวละ89 บาทถัดไปนะคะเป็นกางเกงยีนอันนี้ก็พูดเลยว่ารอคอยเหมือนกันอยากจะลองสุดๆไปเลยอะคืออยากลองมากคืออยากลองตัวสั่นเพราะว่ากางเกงยีนเนี่ยส่วนใหญ่ปิงไม่ค่อยได้สั่งนะคะส่วนใหญ่กางเกงปิงจะไปซื้อตามร้านเอาเพราะปิงต้องลองก่อนแบบมันบางทีมันเต๋ออะแต่ว่าอันนี้ตอนที่ปิงอ่านความยาวอะทุกคนมันเขียนประมาณ40 41อะไรประมาณเนี้ยปิงก็เลยแบบอ๋อสักความยาว40ปิงก็ใส่ได้นี่นาอะไรเงี้ยก็เลยลองดูนะคะเผื่อว่าคนที่อยากจะซื้อกางเกงยีนเหมือนปิงเนี่ยแล้วสูงพอๆกับปิงเนี่ยมันจะออกมาเต๋อไหมมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยปิงก็อยากซื้อมาให้ทุกคนดูนะคะทุกคนอันนี้นะคะเป็นกางเกงยีนราคา159 บาทถูกมากเลยนะสำหรับราคา159 บาทเนี่ยถูกมากซึ่งมันจะมีหลายสีนะคะทุกคนแต่ว่าอันนี้ปิงเลือกมาเป็นกางเกงยีนสีอ่อนถ้าพูดถึงสีเลยนะทุกคนคือสีดีสีดีสีดีบอกเลยสีดีแล้วก็เนื้อผ้าใช้ได้แต่เป็นแบบยีนเขาเรียกว่าอะไรเป็นยีนแบบยีนเนื้อบางนิดนึงอะ เป็นกางเกงทรงกระบอกใหญ่นะคะทุกคนเป็นทรงกระบอกใหญ่อันถัดไป อันนี้อ๋ออันนี้เป็นกางเกงยีนเหมือนกันปิงซื้อกางเกงยีนมา2ตัวเพราะว่าปิงอยากได้กางเกงยีน สีอ่อนนะคะทุกคนปิงก็เลยซื้อมาอันนี้เป็นกางเกงยีนสีขาวแต่ว่าตัวนี้จะแพงกว่าตัวนู้นนะคะทุกคนตัวนี้ราคาอยู่ที่250 บาทนะคะจากร้าน T is Jeans นะคะเป็นทรงขากระบอกใหญ่เหมือนกันนะคะตัวนี้ซื้อมาความยาวอยู่ที่40กว่าเหมือนกันนะคะก็เลยใส่มาน่าจะใช้ได้อยู่นะเนี่ย เดี๋ยวลองดูนะคะทุกคนเอาไว้ไปแมทกับเสื้อผ้าเดี๋ยวปิงจะแมทกับเสื้อผ้าแล้วก็ขึ้นรูปให้ทุกคนดูด้วยนะคะตัวสุดท้ายของเราอันนี้คืออะไรอ่ะน่าจะหมวกเพราะว่าปิงสั่งหมวกมาด้วยใบหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นหมวกนะครับ ใช่จริงด้วย <laughs> อันนี้นะคะเป็นหมวกเปเล่สีม่วงราคาอยู่ที่52 บาททุกคนราคาอยู่ที่52 บาทอุ๊ย น่ารักมันเป็นสีม่วงที่ตรงปกอยู่นะในรูปกับตรงเนี้ยคือได้อยู่คือคล้ายกันอยู่นะคะอาจจะไปสั่งเพิ่มสีอื่นมาถ้าใส่แล้วเข้านะปิงไม่เคยลองปิงอ่ะไม่เคยมีหมวกเปเล่เลยแต่ว่าอยากมีมานานมากแล้วนะคะแล้วก็จะไปถ่ายรูปที่แบบร้านน่ารักน่ารักอยู่อ่ะก็เลยเอาหมวกเปเล่สีม่วงมาสักใบดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะอุ้ยน่ารัก อุ้ยน่ารักอ่ะใส่ยังไงดีเนี่ย <laughs> มันไม่ได้ใส่อย่างนี้ต้องใส่อย่างนี้ใช่ไหมเอ้ยมันก็ได้อยู่นะทุกคนน่ารักอ่ะ52 บาทอันนี้คุ้มค่ามากเลยน่ารักอุ้ย <laughs> หรือว่าเราต้องแบบเบ้มาข้างนี้นะ นี่เหลือหรือเบ้ข้างนี้ดีกว่าค่ะทุกคน อุ้ยน่ารักอ่ะไปซื้อสีชมพูเพิ่มดีกว่าน่ารักมากเลยทุกคนเป็นผ้าแบบผ้าไหมพรมหน่อยนะคะทุกคนไม่แนะนำให้โยนลงไปปั่นในเครื่องนะคะคือไม่ได้เพราะว่าน้องจะกลายเป็นขุยทันทีคือผ้าแบบนี้คือปิงเคยพลาดมาแล้วคือปิงอะเคยเอาเสื้อไหมพรมอะทุกคนปิงก็ไม่รู้ใช่ไหมสมัยที่ปิงยังไม่รู้อะปิงก็เอาเสื้อไหมพรมลงไปปั่นในเครื่องซักผ้า ปรากฏว่าเปิดออกมาปุ๊บคือไอเศษขนไหมพรมอะทุกคนมันแบบเหมือนในหนังอะแบบพอปิงเปิดขึ้นมาปุ๊บแบบฟุ้งขึ้นมาแล้วปิงก็โอ้โหอยากจะจามทันทีคือแบบมันฟุ้งมากแล้วเข้าไปติดอยู่ในทุกอนูของเสื้อผ้าแล้วปิงก็ต้องมานั่งถูถูถูเพื่อเอาเศษมันออกอะทุกคนคือแบบอย่าหาทำจริงๆคือเบอะบะสุดๆเลยนะคะโอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็เท่านี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปิงด้วยนะปิงจะพยายามทำคลิปให้ดีต่อไปขึ้นเรื่อยๆนะคะอย่าลืมนะคะไปกดที่ description box นะคะแล้วก็กดไปซื้อตามกันได้เลยค่ะบ๊ายบาย